เนโกชิอีกแล้วนะ ก็วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม undertale อีกเหมือนเดิมนะ ผมไม่มั่นใจว่านี่ part อะไร น่าจะเป็น part 3เนาะ น่าเป็น part 4นะผมจำไม่ได้ <laughs> อันดับแรกเลย เรามีไอติม เอ้ย Monster Candy นะ แดกแม่มนะ ได้เลือดจริงๆด้วยไหมสุดยอด แล้วก็เล่นกันต่อนะฮะ เอ๊ะ มีกล้องซ่อนอยู่ตรงนี้นี่ อ้าว เดี๋ยวนะ <laughs> นี่มันไม่กล้องถ่าย กล้องวิดีโอด้วยเหรอ เดี๋ยวอันดับอื่นอันดับแรกต้องโทรหาแม่ก่อนนะ แม่จ๋า ไม่มีใครรับ เอ้า ไปไหนวะ ตึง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  กิ่งไม้หักได้ไง ไม่สิ กิ่งไม้หักได้ไง ไม่เอานะ ไม่ เกมนี้ไม่ใช่เกมหลอนนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ เกมนี้ไม่ใช่เกมหลอนไม่ใช่หรอ No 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 <laughs> ก็ที่ไม่ได้แคสนานนะ เพราะว่าอยู่จีนก็ จริงๆก็ว่างนะ แต่ว่าเน็ตไม่ค่อยดีแหละ อย่างว่า อันนี้ก็อัดไว้เยอะอยู่เนี่ย เพิ่งอัดนะ ตัวอะไรวะเนี่ย มานุสนะฮะ มานุส ยา เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาสิ ไม่รู้หรอว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่รู้หรอว่า ไม่รู้จักจะทักทายเพื่อนใหม่บ้างหรอ หันมา แล้วก็จับมือกับฉัน เฮ้ย เอ๊ะ มัน <laughs> กูนึกว่าเพื่อน ทำไมจับมือ มันคือ มันจะเป็นสัตว์ประหลาดนะฮะ เป็นหัวกะโหลก เฮ้เฮ้เฮ้ มุกนี้ใช้ได้อยู่แฮะ มุก อ๋อ แล้วเป็น shake hand แล้วได้ยินเสียงตดนะฮะ ตลกตลอดเลยนะ มุกนี้เนี่ย ผมต้องเริ่มพากย์แล้วแหละ ช่างเถอะ ว่าแต่นายเป็นมนุษย์ใช่ไหมอ่ะ น่าขำจังเลยนะ ฉันชื่อซานล่ะ ฉันชื่อซาน ซาน แม่ซาน ซานเป็นโครงกระดูกนะ ซาน ผมต้องพูดสำเนียงแปลกๆแล้วแหละ อันที่จริงแล้ว แล้วก็ฉันก็ ฉันกำลังตามหามนุษย์อยู่นะ แต่รู้ไหม รู้ไหม อันดับแรกผมขอบอกว่าผมไม่เก่งนะ ก็ถ้าเกิดพลาดก็ อย่าคิดมากกับสำเนียงผมนะ ผมไม่ใช่คนสำเนียงแบบนี้โดยปกติผมพูดภาษากลางครับ <laughs> โอเค ฉันก็ไม่ได้สนใจกับการจะจับใครหรอกนะ แต่พี่ชายของฉันน่ะ โพปิรัต มันชื่อโพหรือพานะ ก็ขอเป็นนักล่ามนุษย์นะ เก่งใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวนะ <laughs> เริ่มยาก แต่เดี๋ยวนะ ผม ฉันคิดว่านั่นเป็นเขาแหละ เขายืนอยู่ตรงนั้นไง ฉันมีแผนแล้วแหละ ผ่านประตูนี้ไปสิ ใช่ ผ่านประตูนี้ไปเลย เอ๊ะ พี่ชายของฉันมันทำซี่ของประตูใหญ่เกินไปที่จะจับใครได้นะ อุ๊ มาเร็วมาเร็วรีบไปหลบอยู่ที่ ไปหลบที่แจกัน ผมเรียกว่าแจกันแล้วกันแจกันที่หน้าตารูปร่างจะโอเคนั่นสิ เป็นแจกันที่ แม่งเป็นแจกันที่พอดีตัวมากๆคือถ้ามันมีอะไร เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งนี่คือซ่อนไม่มิดนะ <laughs> ให้ตายสวัสดีลูกพี่สวัสดีพี่ครับ แกรู้ไหมไอ้น้อง แกอยู่นี่มา8 วันแล้วแต่ก็ยัง recalibrate แต่แกก็ยังไม่ไปปรับปริศนาของแกเลยนะ แกเอาแต่อยู่ข้างนอก สถานีของแก แกกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ฮะ <laughs> ดูไปที่ตะเกียงนั่นสิพี่เท่ปะล่ะ ลองดูสิ ไม่ ฉันไม่ได้มีเวลาสำหรับเรื่องแบบนั้นโอ้โหเสียงภาค ถ้าเกิดมนุษย์ผ่านมาเล่า จะยิงเงาไอ้ เตรียมพร้อมหน่อยเซ่ฉันต้องเป็นคน นั้นฉันต้องจับมันให้ได้ไอ้มนุษย์พวกนี้น่ะ และฉันก็จะ กลายเป็นปวิรัตผู้ยิ่งใหญ่ ฉันจะต้องได้สิ่งที่ฉันสมควรจะได้ ได้ความนับถือได้การได้ให้คนรู้จัก นะฮะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอ้ เวลากลับมาแล้วก็ หาต่อนะ ฉันจะได้เป็นสมาชิกของทหารรักษาพระองค์เลย หมายความว่าไง ทุกคนจะได้อยากเป็นเพื่อนกับฉันเนี่ยล่ะ มันจะได้อาบน้ำ <laughs> ไม่ใช่อาบน้ำ อาจจะได้มีคน หยุดเลย จะได้มีคนสนใจทุกเช้าไงเล่า งั้น บางทีตะเกียงนี่อาจจะช่วยนายก็ได้นะ แกนี่ไม่ช่วยอะไรเลยเจ้าโคกระดูกงี่เง่า แกเอาแต่กลิ้งไปกลิ้งมา <laughs> บูลด็อกเกอร์แปลว่าอะไรไม่ทราบเหมือนกัน แกนี่เอาแต่ขี้เกียจแล้วก็ขี้เกียจทุกวันเลยนะ เอ๊ะใจเย็นๆนะ ดูสิฉันต้องทำงานตั้งเยอะแยะเลยเห็นไหม skeleton เนี่ยล่ะ มันใช้มุกนะฮะว่า a ton a ton แปลว่าเยอะนั่นแทนคำว่าเยอะแล้วก็ใช้กับคำว่า skeleton เป็นมุก <laughs> ไอ้สันไอ้สัน <laughs> ไอ้สันนะฮะ เอาหน้าคือยิ้มสักหน่อยสิ ฉันก็ยิ้มอยู่นี่ไงแต่ฉันก็เกลียดมันฉันไม่ต้องการยิ้ม ทำไมคนที่เก่งอย่างฉันเนี่ยทำไมต้อง พยายามขนาดนี้เพื่อให้คนรู้จักด้วยฮะ ว้าว ดูเหมือนกับคุณนี่พยายามอย่างมากเลยนะ พยายามอย่างมากจนไปถึงกระดูกเลยล่ะ ก็ ฉันจะไปทำปริศนาฉันแล้วล่ะ ฉันไม่อยู่กับนายแล้ว เอานะ Backbone into เฮ้ <laughs> โอเค เธอออกมาได้แล้วล่ะ อ๋อ สวัสดีสัน เพื่อนใหม่ของเรานะชื่อสัน คุณควรจะรีบไปนะ ไม่งั้นพี่ชายฉันอาจจะกลับมาก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะต้องอยู่ที่นี่ฟังมุกตลกของฉันอีกสักหน่อย อ่ะ โอเค เราต้องไปแล้วแหมแต่จริงๆแล้วนะ Hate to blood to อ๋อ ฉันไม่อยากจะรบกวนอะไรหรอกนะ แต่ช่วยทำอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันกำลังคิดว่าพี่ชายฉันมาอยู่ที่นี่มาก็นานสักพักแล้ว เขาไม่ได้เห็นมนุษย์มาก่อนเลย ถ้าเกิดพี่ชายของฉันเห็นเธอแล้วก็อาจจะ รู้สึกดีขึ้นก็ได้ ไม่ต้องห่วงนะ เขาไม่อันตรายหรอกนะ แต่เขาแค่พยายามทำตัวอันตรายเท่านั้นเอง ขอบคุณมากนะ ฉันไปรอข้างหน้า เอา ตัดสินใจให้หมายความว่าไงปะไปแล้วแหม save Save นะ กล่องอะไรอ่ะ นี่คือกล่องคุณสามารถเก็บ item เข้าไปในนั้นได้นะ แล้วก็เอา item ออกมาจากกล่องได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปไหน กล่องจะกลับมาหาคุณอยู่แล้ว โดย ผู้รักกล่อง โอเค เก็บมีดเข้าไปนะ เราจะเล่นเกมโดยที่เราจะไม่ต่อสู้กับใคร Snow Drake Flutter Snow Drake มาหาเราได้เป็นมังกรน้ำแข็ง something นะ เราต้อง เล่นมุกใส่หน้ามันเลย เล่นมุกปึ๊บ คุณใช้มุกน้ำแข็งปัญญาอ่อนใส่มันนะฮะ <laughs> พยายามได้ดีนี่ เฮ้ย ก็นะฮะ ก็หลบได้ไม่ใช่เรื่องยาก Snow Drake smiling at มึงขำกับมุกของตัวเองยังอยากสู้อีกเหรอเราต้องขำบ้างอ่ะขำ เราขำก่อนที่มันจะเล่นมุกซะอีก แกขำอะไรของแกฟะ แล้วมันก็ โอ้ โอ้โอ้โอ้ต้องหลบนะ Snow Drake Snow Drake เฮ้ ขำมุกของตัวเองแล้วก็เริ่มขำ heckle แปลว่าอะไร แล้วเราก็เลยโหดใส่ Snow Drake เนื้อของแกมันเน่าเหมือนแกหรือเปล่าฮะ ก็ มุกอะไรวะเนี่ย กลิ่นเหมือนกับหมอนเปียกเลย ขำ อะไร อ๋อ เนี่ย แกขำอะไรของแกฟะ น่ะ ต้องเล่นมุกใส่มันนะผมรู้สึก แต่ถ้าเกิดมันไม่ให้เล่นมุกเราคงต้องบอกว่าเราไม่อยากสู้กับมันไปอย่างดีๆแล้วกัน โอเคฮะบอกว่าเลยว่าไม่อยากสู้ ใจเย็นสิเพื่อน มันต้องการมันพยายามจะใช้มุกเกี่ยวกับน้ำแข็งใส่เรานะ เพราะคำว่าใช้ chill out แปลว่า chill แล้วน้ำแข็ง มักกะโรนีแล้วก็ freeze มุกอะไรวะเนี่ย ตามไม่ทันสักอันเลย ผมไม่อยากสู้ น้ำแข็งตัวโปรดของฉันต้องทำยังไงฮะที่จะผ่านมันได้ เอ๊ะลองไม่สู้ต่อไปแล้วกัน <laughs> บอกว่าซีเรียลตัวอันโปรดของมันก็คือ Frost นะฮะ เราต้องขำมันหรือเปล่า แล้วขำไปที่มุกของ Snowdrake เห็นไหมล่ะขำใช่ไหมล่ะ That was wrong นั่นมันผิดแล้ว แต่มันใช้คำว่า dad ที่แปลว่าพ่อนะฮะ Snowdrake รู้สึกดีกับมุกนั้น เราก็ต้องนี่ไงเลือกสแปร์เราไม่ต้องสู้แล้ว อุ๊กำลังคุยกันอยู่นะฮะ เราจะไม่ไปทางนั้น ไปอีกทางนึงก่อน ที่ตกปลา มีเบ็ด ติดอยู่ที่พื้น ม้วนมันเข้ามา มีรูปของปีศาจอะไรบางอย่างอยู่ โทรมาหาฉันนะนี่คือเบอร์ของฉัน คุณเลือกที่จะไม่โทร แหม คืออะไร โอ้ So what's about Undyne นี่คือสิ่งที่ฉันพูดถึง Undyne นะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เหมือนกับมันหันมาแล้วก็หันกลับหันมาแล้วหันกลับแล้วก็หมุน แล้วก็หันไปคุยกันสั้นไม่น่าเชื่อเลยนั่นมันใช่ไหมนั่นมันมนุษย์ใช่ไหม นั่นมันมนุษย์ใช่ไหม ก็จริงๆแล้วนั่นมันก้อนหินนะก็มันหมายถึงก้อนหินที่อยู่ด้านข้างนะไม่ใช่หน้าเรา ก้อนหินอ๋อ แต่ว่าอะไรที่อยู่หน้าก้อนหินนะอะไรอะอยู่หน้าก้อนหิน โอ้ my god ไม่จริงนะไม่จริงนั่นมันมนุษย์ใช่ไหมนั่นมันเป็นเสียงกระซิบนะนั่นมันมนุษย์ใช่ไหมใช่ โอ้ยพระเจ้าใช่เลยนี่แหละมนุษย์ในที่สุดฉันก็ทำได้แล้วซัน อันใดจะต้อง ฉันจะต้องโด่งดังโด่งดังแล้วก็โด่งดัง <laughs> มนุษย์ แกคงจะผ่านจากที่นี่ไปไม่ได้แล้วแหละ ฉันคือปาปิรัสผู้ยิ่งใหญ่จะหยุดแกเองฉันจะจับแกไป แล้วก็ส่งแกไปที่เมืองหลวง capital นะแล้วไงต่อดี ยังไงก็ช่าง จะไปก็ได้นะถ้าเกิดแกยังกล้า <laughs> เอ๊ะ เป็นไปได้สวย <laughs> ไม่ต้องเสียเหงื่อเลย ฉันจะเก็บ eye socket ไว้สำหรับคุณเลยนะ eye socket ว่าเบ้าตานะ แหม พวกกะโหลกนี่มันจริงๆเลย คืออะไร มีบทพากย์อยู่ที่กล่องนะ ใครเป็นคนสร้างขอ ให้สู้อีกแล้ว Ice Cap strut into a wheel เราต้อง comprehend นะ steal แม่งเลย คุณพยายามจะขโมยหมวกของ Ice Cap แต่ว่าเขายังไม่อ่อนแอ ฉันรู้แกเป็นโจร โอ้ โอ้ โอ้รอด เราต้องชื่นชมมันแล้วกันนะ คุณชื่นชม Ice Cap นะว่าเขามีหมวกสวย แกอิจฉาใช่ไหมล่ะ อุ๊ยอุ๊ย บ้าไปแล้ว Ice Cap ยังต้องการจะหมวกให้กับจมูกของมัน เราต้องไม่สนใจมันแล้วกันนะฮะ เราพยายามจะไม่มองมัน เอ้ยได้ยินไหมฉันใส่หมวกอยู่นะ นายไม่สนใจหมวกฉันหน่อยเหรอ โอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้ว จะตายแล้ว Ice Cap ก็เลยหันกลับไปเช็คหมวกของมันเองนะ เราต้องไม่สนใจต่อไป เราพยายามจะไม่สนใจมันนะฮะ มันเลยรู้สึกเหมือนกับพ่ายแพ้ โอ๊ยได้เลยฉันจะไม่สนใจแกเหมือนกันไอ้มนุษย์ นั่นแหละฮะ มันน่าจะไม่สู้กับเราแล้ว นั่นไง ใช้ได้ เคลียร์ มันบอกว่าห้ามขยับ absolutely no moving นะ ห้ามขยับอย่างเด็ดขาด เอ๊ะ เอ๊ะ ต้องพากก่อนต้องพากเอ๊ะ ฉันได้ยินเสียงอะไรขยับ หรือว่าฉันจินตนาการไปเอง ไม่จริงนะ ฉันเห็นได้แต่สิ่งที่เคลื่อนไหวนี่นะ ถ้ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวแล้วก็อย่างเช่น มนุษย์ อาจจะทำให้มันไม่ต้องเคลื่อนไหวอีกเลย Doggo block the way นะฮะ เราต้อง Doggo ลูบหัวแม่ง Doggo ยังสงสัยใน การเคลื่อนไหวของคุณ อย่าขยับนะ ได้ครับผมไม่ขยับ เฮ้ยจริงๆด้วย ห้ามขยับจริงด้วย Doggo หาอะไรไม่เจอเลย Doggo ลูบหัวมันอีก คุณลูบหัว Doggo ฮะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรมาตบหลังฉัน อะไรมาลูบหัวฉัน ป๊อกป๊อกป๊อก Doggo โดนลูบหัวนะ Doggo โดนลูบหัวแล้วต้องลูบหัวมาอีกรอบเดี๋ยวเพื่อความมัน เอ้ย มาจากไหนวะ ใครลูบหัวฉัน โอ้ใช้ได้ฮะ มันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน โอเค เราต้องไม่สู้กับมัน คุณชนะมันแล้ว เหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังลูบหัวฉัน ไม่จริงนะ มันไม่เคลื่อนไหวได้ไง ฉันต้องการอาหารหมาเพิ่มแล้วล่ะ เอ๊บ <laughs> สวัสดี มีใครอยู่ตรงนั้นไหม มีใครอยู่ตรงนั้นไหม ไม่มีเหรอ <laughs> พวกแกเล่นกวนฉันใช่ไหมไอ้พวกตัวหัว ไอ้พวก โครงกระดูกสองตัวนั่น ขำมากใช่หรือเปล่า ก็ <laughs> นิดหน่อย หรือว่าพี่ใหญ่ นั่นคุณหรือเปล่าออกมาเลยนะ ให้ตายเถอะ ไม่ใช่ตัวโครงกระดูกตัวสูงนั่น ไอตัวนั้นมันต้องเสียงดังมากๆแน่ๆเลย กิ้งกิ้ง ก็ไม่รู้ว่าแกเป็นใครก็ช่างหยุดเถอะไม่หยุดฮะกำลังสนุก <laughs> จุดจุด จุด <laughs> โอเคไม่กวนก็ได้ จึ๊บ เหมือนกับมีใครได้ เอากระดูกหมามาลมควันนะมาย่างเล่น สวัสดี ฉันมีบางอย่างที่สำคัญจะให้นายจำนะ พี่ชายของฉันน่ะ มีพลังพิเศษมีท่าโจมตีพิเศษอยู่นะ ถ้าคุณเห็นท่าโจมตีสีน้ำเงินห้ามขยับเพราะมันจะทำแล้วมันจะไม่ทำร้ายคุณ แต่ถ้าเกิด แต่นี่เป็นวิธีที่ง่ายนะ อ้าวถ้าเกิดคุณเห็นป้ายหยุดคุณจะหยุดใช่ไหมแต่ทำไมหยุดเป็นสีแดงล่ะฮะ ป้ายหยุดแต่เป็นสีแดงแต่ว่าให้คิดว่าป้ายหยุดเป็นสีน้ำเงินสิ โอเคเข้าใจนะ ถ้าต่อสู้แล้วก็ ให้คิดถึงป้ายหยุดสีน้ำเงินแต่ทำไมตัวอักษรเป็นสีเหลืองล่ะ ไอ้นี่ไม่กวนตีนจำไหมล่ะป้ายหยุดสีน้ำเงินนะ ป้ายหยุดสีน้ำเงิน แหว ทางเหนือเป็นน้ำแข็งทางใต้เป็นน้ำแข็งและทางตะวันตกก็เป็นน้ำแข็ง ทางตะวันออกเป็นน้ำแข็ง เป็นเมืองสโนดินแล้วก็น้ำแข็งนะฮะ ทางตะวันออกเหรอทางเหนือน่าจะไม่มีอะไรหู สวัสดี สวัสดีฉันชื่อสโนว์แมน ฉันต้องการจะเห็นโลกใบนี้แต่ฉันเคลื่อนที่ไม่ได้ ถ้าจะดีมากเลยนะถ้าเกิดคุณจะเอาชิ้นส่วนของฉันไปด้วยได้เลย คุณเก็บ snowman กดเก็บชิ้นส่วนของ snowman มา แหวบ แหวบ โอ้ แกไม่ขี้เกียจแกเอาแต่นอนทั้งวันทั้งคืน ฉันคิดว่าอย่างนั้นเขาเรียกว่าการนอนหลับ ตายเถอะมีแต่ข้ออ้างข้ออ้าง โอ้ยนั่นมันมนุษย์ดิ เพื่อที่จะหยุดแกแล้วก็พี่น้องชายของฉันได้สร้างปริศนามา ฉันคิดว่า แกคงจะ คิดว่าปริศนานี้เป็นสิ่งที่น่าตกตะลึงอย่างมากโอ้อย่างมากนะฮะไม่ใช่อย่างมาก เอาละ for you see เห็นไหมล่ะนี่มันกำลังล่องหนอยู่ มันเป็น เขาวงกตสนามไฟฟ้าสนามวงกตไฟฟ้านะฮะก็ถ้าเกิดโดนแล้วก็ มันจะช็อตไปที่หัวใจ ดูน่าสนุกใช่ไหมล่ะ เพราะว่า มันจะสนุกมาก ถ้าเกิดแกสนุก เอ๊ะ ผมไม่เข้าใจ เอาล่ะไปได้แล้ว เอ๊ะ ซานแกทำอะไรของแกวะฉันคิดว่ามนุษย์คนนั้นอาจจะไปเหยียบโดนออฟนะฮะ เอ๋องั้นเหรอ <laughs> มาเดินให้เรา อะอ๋อบอกว่ามนุษย์คนนี้มันยังไม่ได้ถือออฟนะฮะคือยังไม่ได้ถือลูกแก้วที่บอกว่าถ้าเกิดเราเดิน ถ้าเกิดเราเดินผิดเราจะโดนช็อตนะฮะแต่ถ้าเกิดเราถือลูกแก้วอยู่เราจะไม่โดนช็อต ไม่ใช่สิถ้าเราถือลูกแก้วอยู่แล้วเราเดินผิดทางมันจะช็อตเรานะฮะ มันโง่จริงเลยไอ้บ้าเอ้ยแกหลุดมาได้ไงหอยทากเงี้ยว แกสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายเกินไปแล้วเอาล่ะฉันจะไปทำปัญหาต่อไป เป็นปัญหาที่ ออกแบบโดยน้องชายของฉันเองซัน แกต้อง อะไรวะ confound ไอ้ไม่รู้อะ เสียงหัวเราะเสียงหัวเราะ เฮ้ยขอบคุณนะรู้สึกพี่ชายของฉันจะรู้สึกมีความสุขมากเลยแต่ว่าก็นะ เห็นเสื้อประหลาดที่เขาใส่ไหมล่ะ เขาเพิ่งทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนที่ไปงานปาร์ตี้อะนะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ใส่อะไรมาตั้งแต่ เขาเรียกมันว่าร่างกายไว้สำหรับต่อสู้นะ Battle Body พี่ชายของฉันเท่ใช่ไหมล่ะ เท่ก็เท่นะ สวัสดีมนุษย์ไอติม ไม่ว่าถึง save ตัดไปแล้วผมคงจะหยุด part นี้ไปแล้วกัน รู้สึกว่าจะหา อากาศที่นี่ดีใช่ไหมล่ะ โอ้ลูกค้า สวัสดีคุณต้องการไอศครีมหรือเปล่าผมไม่ต้องการแล้วกันฮะ เป็นไอติมที่ทำให้หัวใจคุณอบอุ่นฮะหมายความว่าไงราคา 15G จัดไปฮะอย่าให้เสียเอาเลยนี่คือ super duper day คุณได้ nice cream ไอศครีมกลายเป็น nice cream ซะงั้นเลย เราก็มาถึงตรงนี้คืออะไรวะโอ้ โห โอ้ สวัสดีซันต้องคุยกับซันก่อนนะ ฉันกำลังคิดถึงว่าฉันจะขายอาหารพวกขนมมันเหมือนกันนะแต่ว่า ต้องการหิมะทอดหรือเปล่าล่ะราคา 5G เองจัดไปฮะฉันพูดว่า 5G เหรอฉันหมายถึง 50G ต่างหากเล่าซื้ออยู่ดีฮะจริงเหรอ งั้นถ้าเกิด 5,000G ล่ะ ซื้อ 5,000G นั่นเป็นคำ นี่มัน <laughs> ข้อเสนอสุดท้ายของฉันโอ้ยพูดไม่ชัดเลยทีเดียวใช่ซื้อ อะไรนะแกไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นซะหน่อยเฮ้แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ฉันก็ไม่ได้มีหิมะเหมือนกัน ไอ้ แหมเสนอขายทั้งที่ยังไม่มีของนี่คืออะไรฮะ his snow smell snowman white rating can become yellow rating Unsuspicious suspicious smell puppy blue rating smell of rolling around weird smell human green green rating มันเป็นสีแดงครับ แหม destroy at all cost อ๋อเป็นบ้านหมานะฮะ แบบว่าให้เราทำลายศัตรูถ้าเกิดเราได้กลิ่น ของมนุษย์นั่นเองโอ้นั่นมันหิมะหรือเปล่า เหมือนกับหิมะเลยแหละ มันคือ Snow Cahedron พยายามจะเล่นมุกอะไรกันเราเนี่ย นี่เป็นหลุมอะไรนะฮะ อ่ะ โอ้ นี่คือหลุม <laughs> โอ้ เกมนี้นี่มันเล่นมุกทุกจังหวะจริงๆเลย เจอนี้อีกแล้วนะฮะ ไอ้มนุษย์ ฉันเตรียมพร้อมสำหรับเธอแล้วแหละ ซาน ไหนอธิบายปริศนาของเราสิ ตัวนั้นไงล่ะอยู่ที่พื้น เชื่อฉันเถอะ มันไม่มีทางที่จะผ่านตรงนี้ผ่านปริศนานี้ไปได้หรอกนะ เหรอ จริงเหรอ Monster Kid Word Search นะฮะ ก็คือ สวัสดีเด็กน้อย ช่วยฉันแก้ปัญหานี้หน่อยสิ ให้เราหาคำว่า for monster Sika winter skeleton sick นะฮะ และ spring mermaid แล้วก็คำประหลาดที่มันเรียงอยู่ตั้งแต่บรรทัดแรกนะ <laughs> แล้วก็ summer robot นะ อะไรวะ ซาน ไม่เห็นจะทำอะไรเลย มันคือ puzzle เนี่ย puzzle ก็คือปริศนา เหมือนกับมันวางกระดาษเล่น crossword ไว้ตรงพื้นแล้วก็เลยว่า แล้วไงปริศนาอยู่ตรงนั้นไง <laughs> มันคือ crossword ไม่ใช่เหรอ ไม่อยากจะเชื่อแกเลย Junior Jumble อ่ะ is easily the hardest ฮะ เป็นอันที่ยากที่สุดได้อย่างง่ายได้เลยล่ะ เอ๊ะ จริงเหรอ มันชอบพูดอะไรที่ขัดกันเลยเปล่าเนี่ย มันเป็น crossword ที่ง่ายมากเลยนะ Junior Jumble อ่ะ พูดว่าอย่างงี้สำหรับเด็กเท่านั้นแหละ เออ ไม่น่าเชื่อเลย ไอ้พูดว่าน่าเชื่อสิ ไอ้มนุษย์มันแก้ปัญหานี้ได้ อะไรที่ยากกว่ากันนะระหว่าง Jumble กับ crossword เห็นว่า crossword ยากกว่าแล้วกัน ไอ้ Jumble ยากกว่าเอาไงดี ถ้า Jumble ยากกว่าคือเราเข้าข้างไอ้พี่มันถ้าเกิด crossword เราเข้าข้างซันนะ เข้าข้างซันดีกว่าชอบกวน พวกแกนี่ประหลาดไปแล้ว crossword มันง่ายจะตาย มันแก้ปัญหาได้เหมือนเดิมทุกครั้ง ก็แค่เติมลงไปในกล่องเท่านั้นเอง เติม ออกก็แค่เติมตัว Z ไปเท่านั้นเอง เพราะว่าทุกครั้งที่ฉันมองไปที่ crossword นั้น ฉันก็เอาแต่กรนไงล่ะ มันคือมุกใช่ไหมฮะ มันคือมุกใช่ไหม มันประมาณว่าตัว Z นี้ในภาษาอังกฤษมันจะแทนเสียงนอนหลับไงฮะ ก็เลยบอกทุกครั้งที่ฉันมองไปที่ crossword ฉันก็เติมแต่ตัว Z ลงไป เพราะว่ามันคือเสียงกรนไงล่ะ เป็นมุกที่ <laughs> ปาเปรัส ผมไม่เข้าใจ งงเนี่ย เย้ เจอจุด save แล้ว โอเค รู้สึกจะเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เราเล่นมา 71 นาทีแล้วนะ มนุษย์ จงอย่ามีความสุขกับสปาเกตตี้นี้ แกอาจจะไม่รู้ Little do you know this spaghetti is a trap สปาเกตตี้นี้เป็นกับดัก เพื่อที่จะล่อคุณ คุณจะต้องกินมัน กินมันจนไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังกินมันอยู่ ฮะ <laughs> มีเสียงหัวเราะด้วย แล้วก็ทีวีนะฮะ เป็นไมโครเวฟที่ไม่ได้ปลั๊กไม่ได้ติดปลั๊กไว้ ทุกอย่าง setting เขียนว่าสปาเกตตี้นะฮะ เรา save แล้วใช่ไหมงั้นเราก็จะ เอาสปาเกตตี้นี้มันแข็งเกินไปแล้วจนมันติดไปที่โต๊ะ ให้ตายเถอะ ไม่มีหนูฮะ ก็ เฮียสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันเนาะ เรียนมานานแล้วสักหน่อยละก็ แค่ part หน้าสวัสดีครับ